ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในเกม Blox Fruits วันนี้กับภารกิจการฟาร์มบนเกาะต้นไม้ไปดูกันเลย แต่เดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้สำหรับใครที่ยังไม่กดไลค์ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์และก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าใครกดแล้วไปดูกันเลย เปิดคลิปมาผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางมาสุ่มผลกันเลยดีกว่าทุกคนวันนี้ผมก็ได้เจอสูตรหนึ่งนะครับผมเขาบอกว่าข้อที่หนึ่งให้ผมพิมพ์ว่าขอผลดีๆนะรุงสุดหล่อและตอนนี้ผมก็ได้ทำการพิมพ์ว่าขอผลดีๆนะรุงสุดหล่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ข้อที่สองเขาได้บอกผมยืนหน้าคนสุ่ม และตอนนี้ผมก็ได้ทำการยืนหน้าคนสุ่มเป็นที่เรียบร้อยอะไรข้อที่สามกดสุ่มไปเลย แต่สิ่งที่ผมได้โอ้โหผมได้ผลไฟนั้นทุกคนผลไฟหรือว่าผลของเอ็ดมัดอาคีนั่นเองโอ้โหผลไฟที่ร้อนแรง หลังจากที่ผมทำการสุ่มผลเสร็จผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางกลับไปฟาร์มต่อกันเลยดีกว่าทุกคนเกาะต่อไปของผมก็น่าจะเป็นเกาะต้นไม้ใช่ไหมทุกคน ไว้เจอกันเลยเกาะต้นไม้ ระหว่างที่ผมกำลังจะมารับ quest ผมก็ได้เจอกับชายแปลกหน้าที่หน้าตาโคตรหล่อแต่มันก็ยังไม่หล่อเท่ากับอาดัมของผมสักเท่าไหร่นะโอ้โหเดี๋ยวนะ ชมตัวเองก็เป็นแต่เหมือนตอนนี้ผมจะได้เจอกับเจ้าพวกนักดาบสองดาบนะทุกคน ผมก็ไม่รอช้าทำการแปลงร่างเป็นพระและก็ใช้วิชาหมัดคาราเต้มนุษย์เงือกผม ต่อสู้กับเจ้าพวกนักดาบสองดาบพวกนี้ มาเลยเจ้าพวกนักดาบสองดาบ แกจะสามารถชนะอาดัมฉันได้หรือเปล่า แต่ผมก็สามารถชนะเจ้าพวกนักดาบสองดาบพวกนี้ได้แบบชิวๆเลยวาเลนไทน์ก็ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อย ผมก็อยากจะเอาดอกไม้ไปเธอจริงๆ แต่เธอคงจะไม่อยากได้ดอกไม้จากผมหรอก เธออยากได้ดอกไม้จากเขามากกว่า โอ้โห พูดมาแล้วมันก็เศร้า และผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มกับเจ้าพวกนักดาบสองดาบแบบนี้ไปสักพักนึง และตอนนี้ผมก็เลเวล หนึ่งพันเจ็ดร้อยหนึ่ง แล้ว และตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาต่อสู้กับเจ้าพวกนักดาบสองดาบแบบนี้ไปเรื่อยๆ มาเลยเจ้าพวกนักดาบสองดาบ แกไม่มีทางชนะคาราเต้มนุษย์เงือกของอาดัมได้หรอกนะ เป็นนักดาบอ่ะต้องมีดาบ แล้วทำไมผมอ่ะถึงไม่มีเธอ โอ้โห พูดมาแล้วมันก็เศร้า ระหว่างที่ผมกำลังทำการฟาร์มไปอยู่สักพักนึง แต่อยู่ดีๆผมก็ได้เจอกับเจ้าไส้เดือนทะเลอีกครั้ง มาเลยเจ้าไส้เดือนทะเล ผมก็ไม่รอช้าทำการแปลงร่างเป็นพระ และก็ใช้วิชาคาราเต้มนุษย์เงือกผมต่อสู้กับเจ้าไส้เดือน มาเลยเจ้าไส้เดือนทะเล แกตายแน่นอน และตอนนี้เจ้าไส้เดือนทะเลมันก็บาดเจ็บหนักพอสมควร ผมก็ไม่รอช้าทำการปิดฉากเจ้าไส้เดือนทะเลไปเลย และผมก็สามารถชนะเจ้าไส้เดือนทะเลได้แบบชิวๆ หลังจากที่ผมทำการตบเจ้าไส้เดือนทะเลเสร็จ ผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางกลับมาฟาร์มต่อกับเจ้าพวกนักดาบสองดาบพวกนี้ มาเลยเจ้าพวกนักดาบสองดาบ ผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่งและตอนนี้ผมก็เลเวล หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ด แล้ว ซึ่งเจ้าพวกนักดาบสองดาบพวกนี้มันจะมีฮาคิก็ช่างเถอะ แต่มันก็ไม่สามารถทำอะไรผมได้อยู่แล้วแหละ มาเลยเจ้าพวกนักดาบ แกไม่มีทางชนะผลพระผมได้หรอกนะ และตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มกับเจ้าพวกนักดาบสองดาบพวกนี้ไปสักพักหนึ่งฟาร์มแล้วฟาร์มอีก ฟาร์มแล้วฟาร์มอีก ฟาร์มแล้วฟาร์มอีก ฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆ ระหว่างที่ผมกำลังเดินทางมารับ quest แต่อยู่ดีๆผมก็ได้เจอกับชายแปลกหน้าที่อยู่ดีๆก็ได้ทำการเข้ามาจู่โจมผมซะงั้น เฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคน โอ้โห อะไรกันครับเนี่ยโลกสาม ผมก็ไม่รอช้าทำการใช้วิชาคาราเต้มนุษย์เงือกของผมต่อสู้กับเขา มาเลยชายแปลกหน้า แต่ผมก็ต้องบอกได้คำเดียวนะทุกคนว่าพลังของผมเนี่ยก็ไม่สามารถสู้เขาได้เลยสักนิด โอ้โห เดี๋ยวนะ จะมีสักคลิปไหมที่ผมไม่ตาย และจะมีสักคลิปไหมที่ผมไม่คิดถึงเธอ พูดมาแล้วมันก็เศร้า หลังจากที่ผมทำการต่อสู้กับชายแปลกหน้าเสร็จ ผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางกลับมาฟาร์มต่อกับเจ้าพวกนักดาบสองดาบพวกนี้ แต่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะทุกคนทำไมโรคสามเนี่ยมันเถื่อนได้ใจจริงๆ และตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่งและตอนนี้ผมก็เลเวล หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสาม แล้วนะทุกคน ผมก็ไม่รอช้าทำการฟาร์มกับเจ้าพวกนักดาบสองดาบแบบนี้ไปเรื่อยๆ มาเลยเจ้าพวกนักดาบสองดาบ วันนี้ผมจะต้องเลเวล หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ให้ได้ หลังจากที่ผมใช้เวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่ง และตอนนี้ผมก็เลเวล หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า สักที การฟาร์มที่ว่ายากแหละ แต่การที่ทำให้เธอกลับมารักผมได้เนี่ย มันยากมากกว่า และตอนนี้ผมก็ได้ทำการฟาร์มกับเจ้าพวกนักดาบสองดาบแบบนี้ไปเรื่อยๆ มาเลยเจ้าพวกนักดาบ แต่เจ้าพวกนักดาบสองดาบพวกเนี้ยมันก็ไม่สามารถชนะวิชาคาราเต้มนุษย์เงือกของผมได้เลยสักนิด และตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่ง และตอนนี้ผมก็เลเวล หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด แล้ว อีกแค่สี่เวลเท่านั้น ผมก็จะได้ย้ายที่ฟาร์มสักที ผมก็ไม่รอช้าทำการเร่งมือฟาร์มกับเจ้าพวกนักดาบสองดาบพวกนี้ด่วนเลย มาเลยเจ้าพวกนักดาบสองดาบ อีกแค่เวลเดียวเท่านั้น ผมก็จะได้ย้ายที่ฟาร์มสักที ตอนนี้อาดัมของผมมันก็ได้ใช้เวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่ง และในที่สุดตอนนี้ผมก็เลเวล หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก แล้ว จะได้ย้ายที่ฟาร์มแล้ว และตอนนี้ผมก็ได้ทำการย้ายที่ฟาร์มเป็นที่เรียบร้อย แต่เหมือนผมจะได้เจอกับเจ้าพวกนักมวยนะทุกคน ผมก็ไม่รอช้าทำการแปลงร่างเป็นพระ และกระจายวิชาคาราเต้มนุษย์เงือกผม ต่อสู้กับเจ้าพวกนักมวย มาเลยเจ้าพวกนักมวย แต่เหมือนเจ้าพวกนักมวยพวกเนี้ยมันจะไม่โหดสักเท่าไหร่นะ เป็นนักมวยอ่ะมันต้องใช้หมัด ส่วนความรักอ่ะมันต้องใช้ใจ โอ้โห เฉียบ ระหว่างที่ผมกำลังทำการฟาร์มไปสักพักหนึ่ง แต่อยู่ดีๆเหมือนเจ้าพวกนักมวยพวกเนี้ยมันจะมีพลังของผลปีศาจด้วยให้ทุกคน โอ้โห เดี๋ยวนะ ถ้าจำไม่ผิด อันนี้มันน่าจะเป็นพลังของผลกังหันใช่ไหมทุกคน โอ้โห มันก็เกินไป ถึงเจ้าพวกนักมวยพวกเนี้ยมันจะมีพลังของผลกังหันก็ช่างเถอะ แต่มันก็ไม่สามารถชนะวิชาคาราเต้มนุษย์เงือกผมได้หรอกนะ และตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาต่อสู้กับเจ้าพวกนักมวยไปสักพักหนึ่ง และตอนนี้ผมก็เลเวล หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด แล้ว ผมก็ไม่รอช้าทำการเร่งมือฟาร์มกับเจ้าพวกนักมวยพวกนี้ มาเลยเจ้าพวกนักมวย วันนี้ผมจะต้องไปตบบอสผลกิโลให้ได้นะทุกคน ผลกิโลน่ะมันสามารถควบคุมน้ำหนักได้ แต่มันไม่สามารถทำให้เธอกลับมารักผมได้ โอ้โห เดี๋ยวนะ พูดมาแล้วมันก็เศร้า ระหว่างที่ผมกำลังทำการฟาร์มไปอยู่สักพักนึง แต่อยู่ดีๆเจ้าพวกนักมวยพวกเนี้ยมันก็เล่นซะผมเกือบตายเหมือนกันนะทุกคน โอ้โห ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ยเจ้าพวกนักมวยพวกนี้ และตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มไปสักพักนึง และตอนนี้ผมก็เลเวล หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ แล้ว แต่เดี๋ยวกันนะทุกคน เจ้าพวกนักมวยพวกเนี้ยมันก็เล่นซะผมเกือบตายเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆ ถ้าถามผมว่าตรงนี้มันฟาร์มยากหรือเปล่า ผมว่าตรงนี้มันก็ฟาร์มยากใช้ได้เหมือนกันนะทุกคน ขนาดผมเล่นผลพระเนี่ย โอ้โห ผมก็เกือบแพ้เหมือนกันนะทุกคน มันก็ฟาร์มยากเกิน ถึงจะฟาร์มยากแค่ไหนแต่ผมก็จะไม่ยอมแพ้นะทุกคน เพราะเป้าหมายของผมมีไว้เพื่อเธอ มาเลยเจ้าพวกนักมวย ตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มไปสักพักนึง และตอนนี้ผมก็เลเวล หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง แล้ว ก็มีหลายคนเหมือนกันนะครับผมบอกว่าพี่ครับช่วยร้องเพลงชุดโกโกวาให้ผมฟังหน่อย โอ้โห ได้ดีครับผม มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่ พอละมั้ง เดี๋ยวก่อนนะทุกคน ผมมีเรื่องอยากจะบอกทุกคนครับผม คือวันที่ สิบสาม เนี่ยผมก็ทำการเข้ามาในเกม แล้วก็เข้ามาสุ่มผลเล่นๆนะครับผม แต่ประเด็นสิ่งที่ผมได้นะทุกคน โอ้โห ผมได้ผลบิ๊กมัมนะทุกคน เดี๋ยวผมขึ้นคลิปให้ดู โอ้โห เอาจริงๆครับผมจากนั้นน่ะผมโคตรอึ้งเลย เวลาที่ผมอยากจะได้แต่มันไม่ได้ แต่เวลาที่ผมแบบธรรมดาธรรมดาเนี่ยกลับดันได้ผลดีๆตลอด โอ้โห อะไรกันครับเนี่ยและตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มไปสักพักนึงและตอนนี้ผมก็เลเวล หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ แล้ว วันนี้ผมจะต้องไปทำการไปตบบอสผลกิโลให้ได้นะทุกคนเหมือนผมจะต้องเลเวล หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะทุกคน ไว้เจอกันเลยบอสผลกิโล แกเตรียมตัวแพ้ฉันได้แน่นอน และตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าทำการเร่งมือฟาร์มกับเจ้าพวกนักมวยพวกนี้ ฟาร์มแล้วฟาร์มอีก ฟาร์มแล้วฟาร์มอีก ฟาร์มแล้วฟาร์มอีกฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆ หลังจากที่ผมใช้เวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่งและตอนนี้ผมก็เลเวล หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ แล้ว อีกแค่สิบเวลเท่านั้น ผมก็จะได้ไปตบบอสสักที เตรียมตัวเตรียมใจได้เลยนะบอส ขนาดพิซซ่ามันยังมีหลายหน้า แล้วทำไมเธอถึงจะไม่มีหลายใจ โอ้โห เฉียบ และตอนนี้ผมก็ได้ทำการฟาร์มกับเจ้าพวกนักมวยแบบนี้ไปเรื่อยๆ มาเลยเจ้าพวกนักมวย แกไม่สามารถชนะวิชาคาราเต้มนุษย์เงือกผมได้หรอกนะ ตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มกับเจ้าพวกนักมวยแบบนี้ไปสักพักหนึ่งและตอนนี้ผมก็เลเวล หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า แล้ว อีกแค่ห้าเวลเท่านั้นผมก็จะได้ไปตบบอสผลกิโลสักที ระหว่างที่ผมกำลังทำการฟาร์มไปอยู่ดีๆนั้น แต่เหมือนตอนเนี้ยผมจะสามารถทำวิชาคาราเต้มนุษย์เงือก วี สอง ได้แล้วนะทุกคน ค่า mastery ผมก็ สี่ร้อย เป็นที่เรียบร้อยแล้ว งั้นเอาไว้คลิปหน้าแล้วกัน ผมก็จะมาทำวิชาคาราเต้มนุษย์เงือก วี สอง ให้ทุกคนดู และตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าทำการเร่งมือฟาร์มกับเจ้าพวกนักมวยแบบนี้ไปเรื่อยๆ มาเลยเจ้าพวกนักมวย และตอนนี้ผมก็เลเวล หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด แล้ว อีกแค่สามเวลเท่านั้น ผมก็จะได้ไปตบบอสสักที หลังจากที่ผมใช้เวลาฟาร์มไปสักพักนึง และตอนนี้ผมก็เลเวล หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด แล้ว ผมก็จะได้ทำการไปตบบอสสักที มาดูกันเลยว่าผมจะสามารถชนะบอสได้หรือเปล่า และในที่สุดตอนนี้ผมก็ได้เจอกับบอสสักที เตรียมตัวเตรียมใจได้เลยนะบอส ผมก็ไม่รอช้าทำการแปลงร่างเป็นพระ และก็ใช้วิชาคาราเต้มนุษย์เงือกผมต่อสู้กับบอส แล้วผมก็ได้ทำการเปิดบอสไปก่อนที่เขาบอกว่าเปิดก่อนได้เปรียบ เตรียมตัวเตรียมใจได้เลยนะบอส แกไม่มีทางชนะผลพระผมได้หรอกนะ และตอนนี้ผมก็ได้ทำการต่อสู้กับบอสไปสักพักนึง และตอนนี้บอสมันก็บาดเจ็บหนักพอสมควร ผมก็ไม่รอช้าทำการต่อสู้กับบอสแบบนี้ไปเรื่อยๆ มาเลยบอส แกจะสามารถชนะวิชาคาราเต้มนุษย์เงือกผมได้หรือเปล่า และตอนนี้บอสมันก็บาดเจ็บหนักพอสมควร ผมก็ไม่รอช้าทำการชาร์จกระสุนวงจักรผม และก็โจมตีบอสกระสุนวงจักรและผมก็สามารถชนะบอสได้แบบชิวๆ เฮ้ยแต่เดี๋ยวนะนี่มันเรื่องวันพีชไม่ใช่เรื่องนารูโตะ เอาเหรอ โทษที และตอนนี้ผมก็เลเวล หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม แล้ว หลังจากที่ผมทำการต่อสู้กับบอสผลกิโลเสร็จ ผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางกลับมาฟาร์มต่อกับเจ้าพวกนักมวย มาเลยเจ้าพวกนักมวย ตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มกับเจ้าพวกนักมวยไปสักพักหนึ่ง ตอนนี้ผมก็เลเวล หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า แล้ว อีกแค่ ยี่สิบ เวลเท่านั้น ผมก็จะได้ไปจากเกาะนี้สักที ซึ่งการฟาร์มมันจะยากแค่ไหน แต่ผมก็จะไม่ยอมแพ้ เพราะเป้าหมายของผมน่ะคือเธอ ส่วนเป้าหมายของเธอน่ะ น่าจะคือเขาโห พูดมาแรกมันก็เศร้า ผมก็ได้ทำการต่อสู้กับเจ้าพวกนักมวยไปสักพักหนึ่งและตอนนี้ผมก็เลเวล หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า แล้ว อีกแค่ สิบหก เวลเท่านั้น ผมก็จะได้ไปจากเกาะนี้สักที ตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าทำการเร่งมือฟาร์มกับเจ้าพวกนักมวยด่วนเลย และหลังจากนั้นผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มไปสักระยะหนึ่ง และตอนนี้ผมก็เลเวล หนึ่ พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ แล้ว อีกแค่ ห้า เวลเท่านั้น ผมก็จะได้ไปจากเกาะนี้สักที ระหว่างที่ผมกำลังทำการเดินทางมาฟาร์มอยู่ดีๆแต่อยู่ดีๆเหมือนอะไรจะเกิดซะงั้นแต่เดี๋ยวนะทุกคน เมื่อหมอกมันจะลงเต็มเลยนะทุกคน โอ้โห เดี๋ยวนะเรนซะผมมองไม่เห็นเลย ผมก็ไม่รอช้าทำการเปิดหาคีย์สังเกตเลยแล้วกัน ไม่งั้นผมมองไม่เห็นแน่นอน และตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มกับเจ้าพวกนักมวยไปสักพักหนึ่งและตอนนี้ผมก็เลเวล หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม แล้ว อีกแค่ สอง เวลเท่านั้น แต่ก่อนที่ผมจะไปจากเกาะนี้ ผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางมาต่อสู้กับบอสผลกิโลอีกครั้ง มาเลยบอสผลกิโล ผมก็ไม่รอช้าทำการใช้วิชาคาราเต้มนุษย์เงือกผมต่อสู้กับบอสไปสักพักหนึ่งแต่เหมือนบอสเนี่ยมันจะไม่สามารถชนะผมได้เลยสักนิด แต่ตอนนี้บอสมันก็บาดเจ็บหนักพอสมควร ผมก็ไม่รอช้าทำการใช้กระสุนวงจักรของผมปิดฉากบอสเหมือนเดิม กระสุนวงจักร โอ้โห เดี๋ยวนะ โคตรเท่ ตอนนี้ผมก็เลเวล หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้ว งั้นสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ บ๊ายบายผมรักนะครับ จุ๊บๆไปละ